สวัสดีครับต้อนรับท่านผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่อง KANNIKA TRUCKS by จิมพมบัณฑิต ในคลิปนี้ครับผมพาท่านผู้ชมนะครับมารับชมงานอู่ ต้องบอกว่าเป็นอู่บ้านๆนะครับแต่ว่าฝีมือนี่ไม่ธรรมดาครับเข้าขั้นเลยฮะ นี่ครับมาดูลอน ที่ทางอู่นะครับเลือกใช้ จะเห็นได้ว่าเป็นทรงมาตรฐานนะครับ รุ่นฮอตที่ทั่วไป เป็นแบบลอนนอนนะครับแล้วก็ลอนเฉียงนะฮะ ขายทั้ง part อะไรด้วยครับ ไปไปดูบรรยากาศภายในอู่ครับ อู่ ส.สุนทรนะครับท่านผู้ชม ไปเดี๋ยวเราไปดูเครื่องพับพับเหล็กฮะ นี่ครับสเปคของกระบะ มีทั้งหกล้อสิบล้อนะครับช่วงสั้นช่วงยาวมีหมดครับผม โดยใช้เป็นเครื่องพับ ราคาหลายล้านเหมือนกันแล้วเนี่ย อ่ะมาถึงแล้วครับ เฮียวุฒิครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
นี่ใช่ไหมครับเครื่องพับเหล็ก
ครับผม เราตัดพับเองประกอบเอง นี่ เครื่องร้อยหกสิบตัน
เราจะเริ่มต้นจากเครื่องไหนก่อนครับเฮีย
ตัดตัดเหล็กก่อนครับ
ตัดเหล็กจากเครื่องนี้
ครับผมแล้วก็มาพับเหล็ก นี่เหล็กสองมิลนี่เหล็กสี่มิล แต่เราทำให้แข็งแรงเท่ากันทำยังไง เราก็จะต้องพับออกแบบว่าเราต้องพับแบบเนี้ย เพราะว่าถ้าเราเอาสองมิลกับสี่สี่มิลมาพับเหมือนกันมันก็ รับน้ำหนักไม่เหมือนกันอยู่แล้วแต่เราจะออกแบบให้มันเป็นแบบเนี้ยให้รับน้ำหนักได้เหมือนกันให้ได้
ครับผม
เราจะลองกันเดี๋ยวเดี๋ยวรถเสร็จแล้วเรามาชั่งน้ำหนักกันอีกทีหนึ่งเพราะว่านี่ทำใส่สามหกศูนย์
อ่า
ลูกค้ากำหนดว่าอย่าเกินสิบเอ็ดตันห้ากระบะแผงเหล็ก
ถือว่าโจทย์ยากเหมือนกัน
ครับครับ ตรงนี้ไม่ออกงานครับ เพราะว่าโควิดมันเยอะ
อ๋อ กระบะสามหกอย่างเงี้ยฮะลูกหนึ่งต่อประมาณกี่วันครับเฮีย
ไม่เกินสี่วันครับ
สี่วัน
ลอยนะลอยนะกระบะลอยนะอย่างนี้นะ
อ่าฮะ
สี่วันครับ
นั่นก็เพราะว่าเรามีชิ้นส่วนที่เราทำสำเร็จรูปไว้รอแล้วอย่างนี้ใช่ไหมหรือยังไง
ถูกต้องครับใช่ครับ
ก็คือเรามาที่จุดหนึ่งจุดสองจุดสามจุดสี่เป็นกระบะอย่างนี้ได้เลย
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
แผนกพับก็พับไปแผนกขึ้นรูปก็ขึ้นไปใช่ไหมฮะ
ครับ ส่วนช่าง ก็ อยากได้สเปคไหนให้ให้พับเหล็กเอา
อ๋อครับผม
บอกช่างพับเอา
ครับ ที่ที่ทางเสี่ยบอกว่าเราจะขายเป็นเหมือนกับชิ้นงานจิ๊กซอว์
ครับผมครับผม
อ่าคือนับตั้งแต่ตรงไหนฮะฮะปะ
แผงข้าง
แผงข้าง
รั้วเสาฝาท้ายอะไหล่บน
รั้ว ครับผม
หมดนะครับพวกฝานกกงฝานกแก้วบานพับ
ครับ เราจะมีรหัสเรียกใช่ไหมครับ
ใช่ครับเขาจะเรียกบานพับ ลูกค้าบอกอยากได้สามรั้วสี่รั้วเดี๋ยวเราพับให้ได้เลย เป็นชิ้นเลยอย่างนี้ได้
ครับ
บางทีกระบะพังเฉพาะโปร ก็เปลี่ยนโปรได้เปลี่ยนแผงได้ ได้หมดครับ ผมมองเห็นปัญหาผู้ประกอบคือคนที่เอารถมาทำปุ๊บเนี่ยเสียอารมณ์ในการรอรถเพื่อไปวิ่งหาเงินจอดเดือนสองเดือนมีปัญหาเรื่องแค่กระบะผุอะ ผมคิดว่า ถ้าสมมติว่าผมมีสำเร็จรูปเลยเนี่ย กับสเปคแบบเนี้ย ลูกค้าขับมาปุ๊บตอนแรกสั่งก่อน เพราะบางทีผมทำไม่ทันนะเนาะ มาปุ๊บเสียบเลย ใช้เวลาทำสีแค่สามวัน ลูกค้าไม่เกินอาทิตย์หนึ่ง ลูกค้าจอดรถแค่อาทิตย์เดียวเนี่ยผมว่าลูกค้า happy หนึ่งแหละที่ลูกค้าชอบ เขาไม่อยากจอดรถ
ครับ
รถเพราะรถเขาต้องวิ่งหาเงินทุกวัน
อืม
นี่นี่ในมุมมองของผมนะ
ถูกถูกครับเฮียพูดถูก
ถ้าผมว่าผมทำลอยได้รอแบบว่าไม่ต้องรถมาจอดเลย
ครับ
รถมันคือกระบะมันใกล้จะพังแล้วผมอยากเปลี่ยนเนี่ยแต่ผมไม่อยากจอดรถเลยเดือนสองเดือนเนี่ยเพราะต่อรถเนี่ยต้องใช้เวลาเป็นเดือน
อืม
ผมอาจจะทำเจ็ดวันอย่างเงี้ยเจ็ดวันคุณลูกค้าจะทำสีเองก็ได้อยากไปราคาอะไร ลูกค้าไปทำเลย แล้วขายอะไรเกี่ยวกับงานพับเหล็กชิ้นส่วนประกอบรถดัม
ครับผม
เราจะมีอุปกรณ์เราพับเหล็กแผงข้าง เราก็ขายอยากใครอยากได้สไตล์แบบเนี้ย งานเราแบบเนี้ย เอ่อชอบถ้าชอบงานเรา เอ่อจะซื้อเราทั้งลูกก็ได้ หรือจะซื้อชิ้นส่วนเราไปประกอบเองก็ได้เป็นอู่เหมือนกันเราก็ทำให้ได้
ครับ
มีราคาอู่มีอะไรอย่างนี้ ได้เลย มาปรึกษากันได้ไม่มีปัญหา
ลูกค้าที่ไกลสุดตอนนี้ก็คืออยู่แถวโซนภาคใต้
ยะลา
ยะลาเลย
ปัตตานี
แล้วเหนือสุดเหรอครับ
เชียงรายครับ
โอ้โห ไม่ธรรมดานะครับ
มีผลงาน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 อยู่ครับ ครับ ครับ ก็เบอร์ผมครับโดยตรงเลย ศูนย์แปดแปด ห้าสามห้าหกสามเจ็ดเก้า ผมชื่อวุฒิครับ เอ่อ ร้านผมอยู่สี่แยกลำปลายมาศเลยครับ สี่แยกลำปลายมาศ
เปิดทุกวันไหมครับเฮีย
เปิดทุกวันครับ
มาก็เจอเลยนะครับ
มาก็ส่วนมากผมจะกลับบ้าน เสาร์อาทิตย์
อ๋อ
ผมบ้านผมอยู่กรุงเทพ
โอเคครับมาก็เจอกับทางผู้บริหารเลยนะครับผมอ่าก็คือคุยเรื่องราคาได้โดยตรงเลย
ครับ คุยได้ตรงเลยครับ
รับประกันครับว่าราคาถูกกว่า เนื้องานเท่ากันครับแต่ว่าเราจ่ายน้อยกว่านะครับ ไปเดี๋ยวผมพาผู้ชมนะครับไป รับชมบรรยากาศภายนอก
ครับผมแล้วก็มี ตั้งแต่ดัมหกตัน สี่ตันสองตัน แล้วแต่ยี่ห้อเราสั่งได้ พวกบางโคลนพวกแผ่น อย่างเงี้ยพวกอะไรที่ ชิ้นส่วนของกระบะต่อกระบะเรามีครบหมด ลูกค้ามาอยากต่อเราเราจัดเป็นเซตให้ได้เลย บางโคลน แผงข้างห้าสิบเซนหกสิบเซน มีเพลา ลูกค้าอยาก เมื่อวานลูกค้า เพลาหักต้นหนึ่ง ก็มาเอาที่นี่ไม่ต้องลงไปถึงกรุงเทพก็ได้ถ้าลูกค้าแถวนี้แถบนี้
ราคาเดียวกับที่กรุงเทพใช่ไหมครับ
เท่ากันครับเท่ากันครับ
ไม่ต้องเสียค่าเดินทาง
ใช่ครับใช่ครับ
ไม่ต้องเสียเวลาด้วย
เดบิรัมส่งให้ฟรีด้วยครับ
โอ้โหเยี่ยมเลยฮะ
ครับผม
เอ่อนอกจากเหล็กแล้วสแตนเลสเฮียก็พับ
พับครับพับบางคนสแตนเลส
ยากกว่ากันไหมฮะพับสแตนเลส
ยากกว่ายากกว่า มันเหนียวกว่า
อืม อ่ะครับเชิญครับ
ส่วนมากเรา เราจะขายเป็นอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นหาดใหญ่สองไมล์ไปหาดใหญ่
ครับผม
ลูกค้าไม่ต้องขับรถมาหาผม
อย่างอย่างข้อคันนั้นอ่าลูกพ่วงคันนั้นนะฮะ
ครับผม
ได้ข่าวว่าลูกค้ามาไกลเลย
จันทบุรีใส่สไลด์ขึ้นมาเลย ใส่สไลด์มาจากจันทบุรีเลย
ข้ามน้ำข้ามทะเลมาเลยนะครับ
<laughs>
ถ้าเกิดว่าฝีมือไม่ดีจริงผมว่าเขาคงไม่มานะเฮียนะ
คือ ลูกค้าชอบ
ชื่อเสียงชื่อเสียง
หนึ่ง เวลาเราได้
อืม
เวลาเราได้ครับแล้วก็ คือเราสามารถทำตอนเนี้ยทุกคนยอดนิยมชอบชอบแบบนี้ชอบสไตล์แบบนี้เห็นทรายนะลูกค้าชอบแบบนี้
ครับ
มันใส่แล้วมันเหมือนรถมันใหม่ขึ้นผมว่ารถมันดูรุ่นใหม่ขึ้นทั้งทั้งที่คัสซีนี่เก่ามาก <laughs> เราแบบว่าข้างล่างไม่ต้องเป็นคัสไม่จำเป็นต้องเป็นยอดนิยมก็ได้เราทำข้างบนให้เหมือนก็ได้คล้ายๆก็ได้คล้าย
ครับผม อ่าฮะ ทุกวันนี้รถบรรทุกก็คือเปลี่ยนหัวเปลี่ยนกระบะใหม่เลย
ๆครับผมครับผม
เฮียมีหัวขายด้วยไหมฮะ
มีหัวขายด้วยครับตอนนี้กำลังซื้อมาทำทีละคันครับทำทีละคัน
อ๋อ ครับผมต่อไปโปรเจกต์โปรเจกต์ก็คือจะ
ค่อยเป็นค่อยไป
ขายเป็นรถกระบะอ่ารถรถรถดัมเลย
ครับผมกำลังจะทำรถดำครับในตอนนี้งานที่อู่เยอะอยู่ยังไม่ได้ขึ้นเลย เดี๋ยวทำขายนี่แหละครับที่นี่แหละที่เราไปมาดเนี่ย
อย่างเราเห็นลูกกระบะ ดัมข้างหน้านั้นคือเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วพร้อมส่งแล้ว
เจ้าของมีเรียบร้อยแล้ว
มีเรียบร้อยแล้วครับสั่งมาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวรอรอคนส่งไปพร้อมกัน
อ๋อ ผมคิดว่าเฮียทำไม่รอลูกค้าเลยไม่ใช่ใช่ไหมฮะ
ลูกค้าสั่งมาครับลูกค้าสั่งมาอันนั้นสามคิวอันนั้นห้าคิว
อ๋อ อย่างอย่างมีลูกค้าเขาด่วนๆใจร้อนมาถึงแล้วชี้เป้าชี้จุดเอาเลยได้ไหม เอาลูกนี้ลูกนี้ลูกนี้
ตอนนี้ ตอนนี้เราจะพยายามทำให้ทันอยู่
อ๋อครับท่านผู้ชมนี่คืองานล้นมือนะครับ
<laughs> ครับ ทำให้ทันให้หน่อย
อย่างที่บอกครับสนอกสนใจฮะติดต่อสอบถามเลยนะครับที่ส.สุนทรนะครับอำเภอลำปลายมาศ เฮียวุฒิครับอยู่ทุกวันครับท่านผู้ชม
อยู่ทุกวันครับอยู่ทุกวันครับ ผม มาเย็นๆมีลินซี่ครับผม
ราคาเฮีย confirm ว่า ถูกกว่า
ถูกครับ
ถูกกว่าแน่นอนนะ
ครับผมครับผมถูกและดีครับงานผมส่วนมากที่คนจะมองไม่เห็นคือสปริงแขนลาก
เออนี่นี่นี่ที่ที่ที่เรายังไม่ได้คุยกันที่เฮียบอกว่าไอ้สปริง อ่าเฮียขึ้นรูปเอง
ทำเองหมดเลยครับ
เขาเรียกว่าอะไรขดหรือว่าม้วน
ม้วนเองครับ
เราสับสับสับเรียกกันม้วนใช่ไหม
ครับพวกสปริงก้ามเบรกเพลารถพ่วงนี่หม้อลมพ่วง
ครับผม เราจะมี ค่า K ของสปริง
ครับผมครับผม
อันนี้ อ่า
อันนี้ก็พวกสปริงแขนลาก
เขาเขาซีเรียสไหมครับเรื่องของค่า K สปริงพวกนี้
ออกซีเรียสครับซีเรียสครับ
นะฮะต้องแบบเป๊ะเป๊ะทุกตัวเลย
อ่ะเราส่งบริษัทใหญ่ผ่าน
อ๋อ
อืมครับ
เอาครับนี่คือลูกพ่วงนะครับลูกค้านี่มาจากจังหวัดจันทบุรีนะฮะ มาต่อที่อู่เป็นอู่เล็กๆครับแต่ว่าฝีมือนี่เราบอกว่าเข้าขั้นเลยครับท่านผู้ชม เน้นที่งานโครงสร้างเป็นหลักนะครับ ความเร็วแล้วก็ความปราณีตของฝีมือฮะ เป็นกระบะทรงยอดนิยมณตอนนี้ครับท่านผู้ชม